สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ ระเบียบหนึ่งดินเศรษฐวิทย์นะครับ ระเบียบวาทะศิลป์รายงานตัวนะครับ วันนี้นะครับเราทำการแสดงนะครับ บ่แน่ใจว่าเป็นงานบวชบ่นะครับน่าจะเป็นงานบวชนะครับเป็นงานเจ้าภาพนะครับ ที่ บ้านโนนระเวียงตำบลบึงพะไลอำเภอ แก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมานะครับพี่น้องเวทีเราตอนนี้กำลัง เฮ็ดนะครับยังบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เวลาประมาณ 5 โมงกว่าๆนะครับ พี่น้อง สาดเสื่ออิหยังเขาเจ้าก็ มาแล้ว มีสาดมีเสื่อเตรียมพร้อมแล้วนะครับพี่น้อง เป็น ลานสาธารณะนะครับของบ้านโนนระเวียงนะครับเพราะว่ามันเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นคลองใหญ่ เป็นสระน้ำคลองน้ำใหญ่ๆสระน้ำใหญ่ๆนะครับพี่คุณ นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ร้านค้าร้านขายนะครับบรรยากาศหน้าศาลหน้าเวทีเป็นกระเจ้าแม่ๆเพิ่นมา ปูสาดถาเรียบร้อยแล้วนะครับผม จอด นี่นะครับผม
โอ้มัดนี่อย่าง มัดบ่แกบ่ออกจังสิจะเป็นปึกเนาะ
สาดหน้าเวทีป้า เต็มแล้วพี่น้อง <laughs> ฝนตกน้ำท่วมด้วยครับนะ ครับ สาด พี่น้องเขาเจ้าตื่นเต้นหลายนะครับสาดตอนนี้เต็มแล้วครับเวทีเขายังไม่ได้แล้วรถยังไม่ทันได้ออกอยู่นะครับพี่น้อง นี่แหละเพิ่นว่าปูสาดให้รถเหยียบ <laughs> นี่นะครับพี่น้อง ช่วยพี่น้องนะครับเมื่อวานเราเล่นอยู่ พูนนะครับ อำเภอบ้านมีนะครับลพบุรีนะครับ ก็ โอ้ย้านฝนคือกันนะเมื่อวานฝนคือสิตกนะครับช่วงหัวค่ำนะครับลมแรงลมแรงนะครับจะได้เอาเต็นท์ลง นะครับแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีนะครับเราก็เล่นจนสอดแจ้งจ่างป่างนะครับพี่น้อง ลพบุรีพี่น้องเขต นครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีอิหยังก็ไปให้กำลังใจบักหลายหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับเป็นบรรยากาศของ หน้าเวทีตอนนี้นะครับร้านค้าร้านขายก็หลายนะครับน่าจะเป็นงานเจ้าภาพส่วนตัวนะครับไม่มีสังกะสีแอมนะครับคุณน้อง เพิ่นบ่ได้แอมสังกะสีเลย ก็เป็นงานเจ้าภาพเนี่ยนะครับงานฟรีนั่นน่าจะเป็นงานฟรีนะครับผม นี่นะครับผม กว้างขวางดีอยู่ครับแต่ว่าถ้าฝนมานี่ก็คือสิ มัน100 กว่าโล <laughs> บ่ฮอดบ่เที่ยงเด้แม่เพิ่นว่า <laughs> มาบ่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันก็ 100 กว่าโลครับ 170 170 80 โลพุ้นเด้ เมื่อวาน เมื่อเช้านี่ 180 90 โลพุ้นเด้นะครับ ขนาดป๊ะป๋ามากะฮอดกะนี่ก็ประมาณเกือบ 9 โมงกว่า เกือบ 10 โมง ขนาดออกมาจาก 6 โมง รถคาราวานรถเฮาน่ะสิออกประมาณช่วง พากันออกประมาณ 9 โมงนะครับ 9 โมงมาฮอดนี่ก็ประมาณใช้เวลาประมาณนั้น เดินทางประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมง ก็ประมาณเที่ยงก็ถูกแล้วนะครับผม อันแม่ๆ เพิ่นบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือบ่ได้มาแต่เช้านะครับ เฮามีงาน งานไกลพร้อมนะครับ มันก็เลยมาเช้านะ มาช้านะครับ บ่ได้ช้าดอกครับ เป็นเวลาปกติของเฮานะครับ เพราะว่าถ้ามีงานเฮาก็มาช่วงนี้แหละ เที่ยงบ่ายมาฮอดประมาณนี้แหละครับ ถือว่าเร็วเด้ครับ เที่ยงนี่ เพราะว่าปกติแล้ว นอกจากงานไกลๆ มันถึงสิมาไวนะครับ ใกล้ปานใดก็มาไวบ่ได้ เพราะว่ามันใช้เวลาในการเก็บของเวทีอิหยังก็ประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงเด้ กว่าสิแล้ว เต้ยลาแล้วประมาณ 7 6 โมง 6 โมงกว่าๆ นี่ครับ คือลง ทุกดนตรีลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใช้เวลาในการเก็บของประมาณ 2 ชั่วโมง 7 8 โมง 9 โมง อาบน้ำเตรียมตัวนะ อาบ คอนวอย คนอาบน้ำกินข้าวอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็พากันออกประมาณ 9 โมงนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นชีวิตวิถีชีวิตของหมอลำนะครับ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ ถ้างานไกลๆ หน่อยก็จะใช้เวลาในการเดินทางมาถึงเกือบพู้นล่ะครับ บ่ายพู้นล่ะ 4 โมง ถ้าระยะทางเวลาประมาณ ระยะทางประมาณเกือบ 200-300 โลนี่ก็พู้นล่ะ บ่ายจั่งสิมาฮอด แต่ถ้าเวลาบาง 100 โล บ่เกิน 200 โลก็สิเร็วแหน่ เที่ยงนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สถานการณ์ฟ้าฝนก็น่าจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะพี่น้อง อาจจะฟ้าเปิดอยู่นะ แต่ว่ามันก็จะมีก้อนดำๆ ก้อนอิหยังอยู่นี่แหละ ก็ขอว่าอย่าให้มีฝนละกันเด้อ มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อรองสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เฮาสิใกล้ปิดวงแล้วนะครับ มื้ออื่นเฮาก็สิไปปิดวงอยู่ที่ บขส. 3 ขอนแก่นนะครับ วันนี้ผู้ใดอยู่ไกลๆ นะครับ โคราชนะครับ แก้งสนามนางนะครับ ก็มาให้กำลังใจเด้อครับ เป็นงานฟรีนะครับพี่น้องนะครับ บ้านโนนระเวียง แก้งสนามนาง โคราชครับพี่น้องครับ เจอกันนะครับ ม่วนๆ สอดแจ้งครับผม